โอ้
ยกเดียวก็ไปเลี้ยงยกไปยกมาปวดอยู่
อย่าอย่าอย่าอยู่มาเด้อ
บักเกอร์จังได้มึงมึงมาอัดใส่ทันร่องแสนฮะมึงมาใส่รองรองนายกนะเกอร์
มันมีมาแล้วร่องนายกเหลือแล้ว
เขาต้องต้องกินเลย
โอ้
เขาได้ว่ามาใส่
แบกเลย
เก็บเก็บแบกก็ได้
ว่าบ่เลี่ยมเนาะ
เอารถเขียวออก
เจ็บครับเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวโทรศัพท์แบกเลยแบกเลยมึงห้ามมีแบกเออนี่
ก็เตี้ยกับก็สูงมันสิแบกน้ำกันได้บ่เนาะ
ค่อยแบกเจ้าก็บ่แบกแม่มึงโม่ไฟไฟนี่กันหูเด้อโม่ไฟไฟ
หยิบลงหยิบลงเลยหยิบบ้านก่อนบ้านก่อน
วางก่อนนักนัก
มามามาเบา
เคลียร์พื้นที่แม่เกอร์
เสียเงินหลายเด้อ
อะไรแม่เดือน
ไรลูกมัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอเกียร์ขอเกียร์ยกยกกดลงกดลง
แนวหลังรถเขาได้นี่
โอ้ก็ถังคอยแม่ถังยังดิถังมองเนาะแม่นบ่
ตัวทัว
โอ้
ถังท่วมกัน
วีดวีด
โลโลเราคือมาอย่างนี้ได้ใช้ช็อกเกอร์นี่เครื่องเลยนะ
ของหมูน่ะ
บุเดี๋ยวเราเศร้าจะส่ง
จมหล่ออยู่เมื่อยอีกเท่าดู
ยายรักเกิดกันไหนใหญ่มากแล้วก็เก่งในขนาด
อ๋อเขาบอกเขา
เสือใน
ลอกของนี้เพิ่งอยู่ในตัว
เอ๊ะคนยิบใหม่ถุงหนึ่งเลยไม่รู้หูเอาไหนมา
อ่ะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมือแรกจะได้ขอให้ไงแล้วเธอนึงไปยกเทียงใหญ่เทียงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังใหญ่หาเสื้อเลย
ใหญ่เอาจากที่ต้ม
อูมันใหญ่เนาะ
หาเสื้อเลยถึงพูดกันไปห้อง
คนทุกคนนี่คือสิคืนด้วยใหญ่เทียงหรือเล่
รถเดี๋ยวป่ะ
เนี่ยเดินหน้าถอยหลังก็ได้
บักเกอร์มึงจำสัญญาบ่มึงว่ามึงสิเลี้ยงหมูกระทะสิบโลมื้อนี้
นี่นี่นี่หูมันนี่หูมัน
มื้อนี้วันเกิดเนาะร้านได้นี่
วันเกิดข้าตัวนี้
เอาเอาเขามาได้
ไปไป
ไม่ใหญ่กับบ่มีรายได้เลยไม่ใหญ่กับบ่มีเงินเลยนี่
มีเงินอยู่เลย
ไหนอยู่หน้าก็อยู่หลัง
เออถ้าซื้อเกือบเนี่ยเกือบบุก
ครับ
ตัวนี้อยู่หน้ามาได้เอาไปหาทาง
หูมันใส่กัน
หันไหนบน
จับตั้ง
จับตั้งกันป่ะเขาเอาของอีกคนบ่
ตู่ตู่ไปน้อยๆเลย
ที่เขา
ที่เขาเลย
หึ บ่เขาให้มา
บ่ได้ แต่มันยุ่งหมุนกัน
ด้วย
ลองลองลองเว้ย
มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ พี่น้องคะ สัปเหร่อกะ ได้โจมถังอุ้มใส่แล้วค่ะมื้อนี้
ไป
ไปไปเดี๋ยวแล้ว หามเลยปะนี่ น้ำแบบไหน
พูดไป
หามตูดหามตูดมามาหาม
จะยกได้
หนึ่งสองสาม เออ
มาขาตุ๋ยน้ำเนยมาขางพี่
เอามานี่มันนี่ยก
เข้ามาข้างพี่
ไปอีกเอาจะเอาตีนผ่านก่อนแต่เดินไหน
เอาเดินน้ำอะไรที่หันบ่
เอาเอาเอาครับ
โอ้ย
เออเศร้ามาใส่เกือบเซฟตี้สินี่ ทำงาน
ท่านี่แหละ
ยกยกข้างหน้ายกขาดไหม
อุ้ยผ่านไหมขนาด
ไรดี
เอาแบบแบบหาม ซอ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 ไต่ไหม ซอตรงกลางมัน
เอาเอาเอาลงมือลงมือเอาเอาเอาลงมือ หนึ่งสอง
เอาเลย
หนึ่งสองสามเอ้ย
ยกเอาปลายหนาผ่านไหม
วันนี้วันนี้อยู่มา
เออหามเลย
เออวันนี้อยู่มาหามหามหาม
เอา
อย่าให้ลมเลยอย่าให้ลมเลยลมอันตรายเลย บอกเลยก่อนเฮ็ดยังก่อนระวัง
ดันดันดัน ข้างหลังดันไว้
ตูดมาตูดมา ตูดมาตูดมา
อีก
ระวังมือระวังมือคุณน่ะระวังมือ
ผ่านนั่ง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ว่างว่างว่าง
ให้ลมเลยให้ลมเลยอันตรายกับผม
จะได้ยังจะลง
ซุกไว้ล่ะเนาะ
ยกได้
ไอ้จังซี่แหละ
เอาไล่นี่เลย
เรื่อย
ไปตลาดน้ำบ่อนั่น
ชูเลยชูชูเลย
สิพาไปขับรถแมคโครไปบ่
บ่บ่เอาเลย
ขับแมคโครไหม
เอ๊ะ
ป้ายแดง
ไป
ไปปะ สิพาไป
เอาไปไป
ด้านไปด้านไปนี่
ระวังมันเดียงเลยระวังมันเดียงเลย
เอ๊ะเงินใหญ่มันเดียง
โยโย่ไว้โยโย่ โย
อยู่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขัด โยโย่
ยังต้องระวังใจเย็น
เอา
มามึงวิ่งเด้อมึงวิ่งเด้อ
เอา
เอา คนอย่าเบิ่งวิ่ง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงยกเขาลงครับ
ใช้มันอยู่ที่ไหนนะ
พอดีเลยว่ะมืออันบ่น้ำพอดีเลย
ใช้วิธีเขาอยู่ที่นี่ นะก็เกิด
เอกเอกดันไปอีกหน่อยนึงเขาล็อกพอดีข้างเทิง
ไม่ได้ลงไม่ได้ดีไม่ได้ อ่ายกยกสู้คือกันเลยเอายกสู้คือกันเอา
โอ้มันยกใส่สลัก
ยกหนักยกสู้กัน
ยกเขาแล้วเขาแล้ว ดันดันเขา
อยู่ดัก
มันไปคอย
เขาด้วย
เออระวังลง
นี่ด้วย
ระวังลงเด้อ เอาเอาดันเอาอยู่มาอยู่มา
เดี๋ยวเกิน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 
รีดรีดดักเลย
ยกขึ้นบัดนี้
ไม่ได้สลักน้ำมัน
เริ่มเป็นรถแล้วนาย
เฮ้ยระวังมันลงมาด้วย
สู้ไว้สู้ไว้
ฮะ อะไรวะ
ได้
อยู่ไว้เด้อ ทั้งยกกันยก
หนึ่งสอง
อีกอีกอีก
อันเด้ยกมางันไหมปเกอร์สู้สู้บังแผ่นนั่นไหม
เนี่ย
เออ เออ
จับไปเด้อ
อยู่อยู่ไว้เด้อ
ตัวนี้จะตกมาบนนั่นแหละอย่ามันลงมา
โตรอบ่โตรอนี่จำได้อยู่ใต้
มึง
มาประกันไงดึงอยู่
นี่กูถาม
สู้ซอยกันมาตอนนั้นหามซอยกันมา
อยู่ไว้ปเกอร์
เอาหมูผู้เดียวพ่อเหรอวะ
สู้ไปเด้อยังพุ่นเด้อสู้ไปเด้อ
เออลงเนาะ เป้าก็ท้ายไปแล้ว
เอา เชียร์สร้างอัดตอนนี้เลยบ่ได้
จับไปอยู่มันหนุ่มไป
ลมมาหู
ได้โดมมันต้องหามซอยกันจังซี่เดียวเลย
ถาม
เดี๋ยวดันเขาหูหนึ่งเออเอออีก อีก ยกขึ้นอีก
เดี๋ยวใจเย็น
เพื่อออกอยู่กูซื้อ
เขตออกเขต
เอาเด้อ
ทำไปเด้อ
เออข้ามไปเด้อถ้าคุณ
ยู่ยู่
ยู่ยู่
อยู่ไปไหน อยู่นู่นมาดึงอยู่
ไปว่ะ
ไปเลยมันสุดบางที
กอดไปใส่วะ
ว่ามันต้นกระทอเหรอเนี่ย
ทั้งทีทั้งทีมันสุด
ก็ใส่อ๋อนี่มันส้นส้นขานี่นะขาลูกเตะ
ขาลูกเตะ
ข้ามข้ามข้ามเตะน้อย
มันเหงาดิ
เอามีน้ำมัดไว้วะเอาเสื้อมามัดไว้
เชือกมันไปก่อนเร็วเชือกเชือกมัดตัวนี้ไปก่อนเร็วอย่าไปลงไปพุ่น
โอ้ยว่าแล้ว
แมนถูกต้อง
คุณดึงอยู่มันดึงมา
เฮ้ยจะได้อีพอ
ตัดออกแป๊บนึง
เออ
มันติดหัวขาลูกเตะ
ตัดออกเลย
ไม่หัวเจ้าตัวเนาะ
เดี๋ยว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 เอาเชือกมัดก่อนเอาเชือกเอาเชือกมัดก่อนเอาเชือกเชือกมัดไปก่อน
มัดที่ไหนก่อนวะทุกไว้ก่อน
ไม่
อยู่ซอยไว้เด้อ
อันนั้นเม็ดอันนั้น
ตัดเข้าเดียวเดียว
อยู่ไว้อยู่ซอยกันไว้
นายป้อง
ตัดเข้ามาอีกก็ได้ตัดเข้ามาอีกก็ได้ เออตัดเข้าไปเลย บ่ไปยังเดี๋ยวแก้บ่ไหม
สั่งขึ้นไหมเรื่องนั้น
เดี๋ยวทางมันถึงไหมมันมาพ่นยังไง
เป็นรถแล้วตัวนี้
เดี๋ยวพี่ครับบัดนี้นายกคอย
ไปมันมันมันไปหน้าที่เดี๋ยวมัน เยอะเยอะตายเลย
รับประกัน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 บ่ตายบ่ตาย
เยอะเยอะเลยเหรอ
หน้าเจ้าเรื่องไงเขา
นี่ค่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่เป็นรองนายกค่ะ
ไม่ต้องเข้าแล้วตายบ่ตาย
ร้านรถผมดมผมยางแค่ไหน อ่ะทดสอบเบิ้งมัน เอาบ่
ไม่ไม่เสื้อไม่เสื้อ เนี่ยเหยียบเนี่ยนั่น
อัดมัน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 เข้าไปไอ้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 นั่นบ่
ดับเพลิง
บ่อัดตัวนั้นบ่
เขาเขาเขา
เออ
ยกขึ้นแล้วกัน
ยกคืนอีก
หน้าหน้าหน้าขึ้นมา
มันมีลม อ่ามันมียุบไปกันเอายูยูยูไปด้านทิศใต้เอายูไปด้านทิศใต้หน่อยเอา
อีก
คือบ่
วันเขาไปแห้งด้วยไป ยังวะ
ข้างน้ำเขาไปแห้งด้วย
เบิ้งเบิ้งหาเบิ้งมันติดดินติดยังบ่
ติดแล้วถ้าหนาวก็คือ ไป
ไปบอลบอลขนาดมันถึงเลย
อีกน้อยนึง
ดึงหนาวอ่ะใช่ไหม
แดง
เฮ้ยสิเขาแล้วสิเขาแล้วแงกไปทางไหนยังไงสิเขา
มันต่ำ
เพิ่งจะเพิ่ง
ขนาดมันข้างใน
ต้องการหนัก
มันมันต้องจมจมแล้วก็เสียบ แดนตักน้ำไปดับเพลิงข้างในเนี่ยนั่น
ดึงข้างหน้าออกมาไหม
ฮะ
คือยังดึงข้างหน้าออกมาไหมลูก
อ่าเราเราดึงดึงมาเลยดึงได้ดึงได้อยู่เอา
อย่าดึงแห้งนะ
แห้งแล้ว
ต่ำยังวะ
โอ้โห ได้บ่
เนี่ยมันคือต้องเปิด
ข้างในน้ำแดง
ประตูออกก่อนเลย
เอาว่างก่อนประตูไม่ได้ทุบตรงไหนนะ
มาเดี๋ยวก่อนไป
ได้บ่ได้
เหยียบอยู่นี่เนี่ยเสื้อ
ถ้าถ้าไม่ได้ช่วงนี้ดันมาหนาหน่อยนึงเขาสลักตัวนี้เลย
คือมันมันต้องเปิดมันต้องเปิดออกหัวหน่อยนึงไหมด่างมันจะคือวันเขา
ดึงมา
แม่นเปิดประตู ต้องดึงอุ้มออกมาอีก
ดึงหนาด่าเขากันดึง
มันเบลอเลยเนี่ยมันมันมัน
มือดึงเลย มือดึงเลย
เขาอะเขาอะ
เกือบเกือบเกือบแล้ว
ได้บ่
อีกย่างย่างย่าง เออ
ติเขาแล้วติเขาแล้วติเขาแล้ว
ดึงเส้นนี่
ฮะ
ดึงอีก
เอาแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยแม่มันปล่อยคือ
มันถอยถอย
เออเอาเอาเอาแล้วบ่
ยัง
เอา วันนี้วันนี้ยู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 ไปไหนจะน้อย
ว่าข้างหน้ามันต้องยกขึ้นไหมลุง
ฮะ
ยกข้างหน้าขึ้นไหม
ดีดีดูดี
ดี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 ข้างหน้าซอย
เด็กน้อยเลย
ดีเด้อดีขึ้นเอา
อีกว่า
ได้บ่
เขาไปครับที่มูดันไหน
เอาแล้วแต่มันบลง
มันเอียง
เดียวหนึ่ง
น้อยหนึ่งว่ะ เออหูเทิงมันคือมันเอียงออก
เอียงบ่เอียงบ่นั่นเอียงมันเคยเข้าจะได้คุณผู้เทิงนั่นมันสดเลย อาร์ตดึงดึงเข้ามา มึงดึงเข้ามาอาร์ต
งัดเข้าไปวะ
ดึงอยู่
ดึงมามาดิแบบ
ดึงออกมาแล้วมันคนเดียวเนาะมันเคยธรรมดาบ่เนาะนี่พี่ขาดตักเครื่อง
อยู่ว่าอยู่ซอยกันน่ะ
นี่ไม่ต้องงัดช่วง
เครื่องอันนี้
เอาลอกเอาลอกว่ามัดจากต้นยาง
เออ
เอาหนึ่ง
วะ
เอายกยกยก
สอง สามเออหนึ่งสองสาม
บ่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกบอก
ทำไม
ขาคน
มาแล้วหนึ่งมาแล้ว
เดี๋ยวถัด
มาดีมาดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกยกทางดากนี่ยกทางดากขึ้นทางคุณยกขึ้น
เอาอันเล็กอันเล็กไปด้านพื้นนั่น
ดีดเฮียดีดวะ
เออ ยกยกทางดากขึ้นมา มันจะเข้าแล้วเหลือน้อยๆมันซื้อแล้วมันซื้อแล้ว
อืม
ไม่ต้องดีดท้องขัง
นี่มันต้องมันต้องยกนี่ช่วงดาว
ยกยก เออยกยกช่วงดักให้มันเข้าก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวค่อยแก้ไขไหม
เออนั่นแหละ ตอนเล็กเบน
แรงเลย
ยกยกทางดากมา
ยกจะได้ใจสั่นยังไงเออเอามันฆ่าตอนนั้นบ่นั่นเอา
ดีดด้วยดีดเมือง
เอาบ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น ยกบ่ขึ้น
ไม่ไม่ลมเบา
มาเสือกไว้เถอะ
ลมกูขึ้นได้แล้วกูจะขึ้นวิ่งที่เชือก
โอเคเลยนี่ ถ้ายกขึ้นมันก็โอเคเลย
ตอนเล็กมันงัดขึ้นไหม
พับเลยเหรอ
เออ
เออ บ่ได้ยกหรอก
ดีดด่าด้วย
ดีจ้า
เออมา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  ยกมายกมา
ค่อยๆขยับเรื่อยๆ
ยกมายกมา
ตองของมา
แบบข้างนอก
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ